มีคนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นทำไมการจักรพรรดิยุคใหม่นั้นดูมีบารมีน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับจักรพรรดิยุคเก่ามันดูไม่ค่อยยิ่งใหญ่กับตำแหน่งจักรพรรดิที่มันนั้นควรที่จะดูน่าเกรงขามมากกว่านี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับประเด็นคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณเลยนะครับแฟนเพจของผมนะครับที่ทำการส่งข้อความมานะครับถามว่าผมคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะว่านะครับมีการตั้งประเด็นนี้นะครับว่าจักรพรรดิยุคใหม่ดูไม่มีบารมีเลยน่าผิดหวังนะครับแล้วก็มีการตั้งนะครับตั้งคำถามมาหลายข้อนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากเรามองดูผิวเผินเนี่ยโอ้ยมันดูเป็นการโจมตีจักรพรรดิยุคใหม่หรือเปล่าแต่หากเรานั้นลองมองในแง่ความเป็นจริงนะครับถามว่าความคิดเห็นนี้นะครับผิดหรือเปล่าก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะหากเราดูนะครับตามจริงแล้วถามว่าจักรพรรดิยุคใหม่เทียบกับจักรพรรดิยุคเก่าความน่าเกรงขามนั้นแตกต่างกันไหมแน่นอนว่าแตกต่างกันอยู่แล้วจักรพรรดิยุคใหม่นั้นความน่าเกรงขามนั้นค่อนข้างจะด้อยนะครับกว่าจักรพรรดิยุคเก่าแต่นะครับมันมีเหตุผลของมันและก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยซ้ำนะครับและถามว่าไอ้ความน่าเกรงขามนี้เนี่ยถ้าเรามองนะครับในมุมคุณผู้อ่านอย่างพวกเราเนี่ยโอเคมันก็จะดูด้อยนะครับไปกว่าจักรพรรดิยุคเก่าแต่นะครับหากเรานั้นนะครับลองจินตนาการภาพของตัวเองนะครับเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในโลกวันพีซผมบอกเลยแหละครับว่าผมว่าความน่าเกรงขามนั้นเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันอยู่ที่มุมมองนะครับของคนเท่านั้นก็อย่างที่ผมพูดไปว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่เรานั้นจะมองว่าจักรพรรดิยุคเก่านั้นมันดูมีบารมีนะดูน่าเกรงขามนะครับกว่าจักรพรรดิยุคใหม่เพราะอย่าลืมว่าจักรพรรดิยุคเก่าของเรื่องวันพีซนั้นพวกเขานั้นนะครับก็เป็นจักรพรรดิมาอย่างยาวนานนะครับพวกเขานั้นนะครับสะสมทั้งบารมีนะครับหรือแม้กระทั่งวีรกรรมต่างๆโลกวันพีซมากว่า 20 ปีมันย่อมมากกว่านะครับจักรพรรดิรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับที่เพิ่งสร้างตัวมาได้นะครับไม่นานเท่านั้นอย่างเรานะครับที่เป็นผู้ชมในตอนนี้เนี่ยก็ติดตามนะครับเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้นะครับเพียงแค่ช่วงเวลา2ปีเท่านั้นหมายถึงในเรื่องวันพีซนะมันจะไปมีนะครับวีรกรรมมากมายอะไรนะครับเทียบเท่านะครับกับกลุ่มจักรพรรดิยุคเก่าและสิ่งหนึ่งผมเข้าใจนะว่าเป็นมุมมองของคนอ่านด้วยนะครับเป็นเพราะว่าเนี่ยเรานั้นนะครับภาพจำแรกนะครับจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนั้นเป็นอะไรที่แบบเทพมากๆเลยนะครับเพราะเรานั้นเนี่ยได้ดูนะครับหรือว่าได้รับชมนะครับการพัฒนาการของตัวละครเนี่ยมาจากกลุ่มพระเอกก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางของลูฟี่ที่มาแรกๆนั้นนะครับก็เป็นเพียงแค่กลุ่มโจรสลัดระดับกีกีเท่านั้นอันนี้พูดเลยนะว่าระดับกีกีคือไม่ได้เทพมากมายอะไรสู้เจ็ดเทพโจรสลัดนั้นแทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำในช่วงแรกนะครับแต่มันก็มีพัฒนาการมาและก็ดูเหมือนว่านะครับเหล่าบรรดา4จักรพรรดินั้นมันเป็นกำแพงที่หนามากๆจนแทบจินตนาการไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะต่อสู้นะครับกับจักรพรรดิกลุ่มอื่นได้หรือเปล่ามันเลยเป็นมุมมองนะครับภาพจำแรกของพวกเราว่าจักรพรรดิในเรื่องวันพีซโคตรเก่งโคตรเทพบารมีโคตรสูงเลยซึ่งแตกต่างจากจักรพรรดิยุคใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกลุ่มหมวกฟางองค์กรคอสกิลของบากี้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับส่วนกลุ่มผมแดงนะเนี่ยหลายคนบอกว่าเนี่ยมันกลุ่มจักรพรรดิยุคใหม่แต่สำหรับผมนะครับผมว่านับได้นะว่ากลุ่มผมแดงมันก็คือกลุ่มยุคเก่านะครับที่เชื่อมโยงมาสู่ยุคใหม่ คือมันเป็นยุคครึ่งกลางนะครับจะมาบอกว่าเป็นยุคที่เก่าไปเลยอ่ะก็อาจจะยังไม่ใช่แต่จะบอกว่าเป็นยุคใหม่ไปเลยอันนี้ก็ไม่ใช่เช่นกันนะครับจึงถ้าจะพูดจริงๆแล้วเนี่ยภาพจำของจักรพรรดิยุคเก่าเนี่ยอย่างที่เรารู้นั่นแหละครับก็มีกลุ่มผมแดงกลุ่มหนวดขาวกลุ่มบิ๊กมัมแล้วก็กลุ่มร้อยศูนย์ไคโดนี่ก็คือเป็นภาพจำยุคเก่าเนาะส่วนยุคใหม่อ่ะผมอาจจะตีแค่3กลุ่มแล้วกันนะแชงอาจจะมารวมด้วยก็ได้แต่เราจะไม่ยกเทียบกันนะในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับกลุ่มคอสกิลเนาะกลุ่มหมวกฟางแล้วก็กลุ่มหนวดดำไอ้ประเด็นเลยก็คือนะครับเราเห็นในทั้ง3กลุ่มเนี่ยมาตั้งแต่นะครับช่วงแรกๆเลยนะครับที่ถามว่าเก่งไหมอ่ะก็เก่งประมาณนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นอย่างกลุ่มหมวกฟางเราก็เห็นมาจากกากๆเลยหรือหนวดดำนั้นเราก็เห็นตั้งแต่เพิ่งได้พลังผลปีศาจซึ่งเราก็พอรู้ว่ามันมีปุ่มหลังความเทพของมันนะแต่นะครับในมุมมองเราเห็นว่าหนวดดำนั้นเวลาไปต่อสู้นั้นก็มักจะพลาดท่าบางสิ่งบางอย่างหรือนะครับมันดูไม่ค่อยเท่ละกันเทียบเท่ากับจักรพรรดิคนอื่นที่มาถึงก็โอ้โหออกตัวเท่ๆเลยนะครับส่วนหนวดดำนั้นเกือบตุยเย่ไปนะครับตั้งแต่นะครับในคุกอิมเพลดาวแล้วนะครับจากการถูกพิษนะครับของแมกเจแลนหรือบากี้ไอ้นี้งานหนักเลยนะครับก็ไม่ได้ดูเก่งดูเทพอะไรเลยด้วยซ้ำถึงแม้นะครับจะมีมีฮอคนะครับกับคอกโคไดแต่มีฮอคกับคอกโคไดนั้นเราก็มีภาพจำของพวกเขาในฐานะเจ็ดเทพโจรสลัดมันเลยดูไม่น่าเกรงขามสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบนะครับกับจักรพรรดิยุคเก่าแต่อันนี้ก็คือเป็นมุมมองของคนอ่านของพวกเราเนาะแต่อย่างที่ผมพูดไปว่าถ้าหากเป็นมุมมองนะครับของคนที่เป็นแบบว่าเป็นประชาชนในเรื่องวันพีซต่อให้ยุคเก่ายุคใหม่นั้นก็โคตรน่ากลัวแล้วก็บารมีสูงทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นองค์กรคอสกิลอย่างเงี้ยภาพจำของประชาชนไม่ได้มองว่าบากี้กากนะมองว่าบากี้เทพเลยด้วยซ้ำเป็นเพื่อนนะครับกับจักรพรรดิผมแดงเป็นอดีตเด็กฝึกหัดเรือราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์สามารถนะครับคุมคนนะครับให้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีฮอคนะครับหรือว่าเสื้อคอโคไดที่เป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดตัวตึงนั้นเนี่ยต้องมาอยู่ภายใต้นะครับของตนเองแล้วก็เป็นกัปตันของคอสกิลเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าพอคนดูมันโคตรน่ากลัวเลยและองค์กรคอสกิลนั้นเป็นองค์กรนะครับที่มีโลกใต้ดินที่น่าเกรงขามมากๆแล้วก็กล้าตั้งนะครับค่าหัวนะครับทหารเรือด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยใหม่จริงๆและทำให้ผู้คนก็รู้สึกได้แหละครับว่าโจรสลัดกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาโคตรน่ากลัวเลยคนอื่นนั้นนะครับพร้อมจะหนีทหารเรือแต่กลุ่มนี้นะครับพร้อมจะต่อสู้หรือแม้กระทั่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำอันนี้ก็น่ากลัวนะครับในมุมมองของประชาชนเป็นผู้นะครับที่สามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้2ผลนะครับและเป็นจักรพรรดิได้ไม่นานก็นะครับสร้างความปั่นป่วนมากมายนะครับเหตุการณ์ร็อกกี้พอร์ตอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการที่หนวดดำนั้นรวบรวมนะครับนักโทษจากคุกอิมเพลดาวเนี่ยมาเป็นลูกเรือของตนเองนะครับหรือแม้กระทั่งวีรบุรุษกองทัพเรืออย่างกราฟนั้นยังพ่ายแพ้ให้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับแล้วก็มีเกาะของตัวเองอย่างเกาะฮาจิโนสึนะครับในการเป็นที่รวบรวมนะครับเหล่าโจรสลัดชั่วร้ายในโลกวันพีซคุณลองมองภาพนะครับในฐานะคุณที่เป็นประชาชนดูสิว่ากลุ่มหนวดดำน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวนะครับบารมีนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากกลุ่มโจรสลัดอื่นนะครับที่เป็นจักรพรรดิยุคเก่าเลยด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งกลุ่มหมวกฟางนะครับในมุมมองของพวกเราเนี่ยก็จะมองว่ากลุ่มหมวกฟางติ๊งตองนะมีความเก่งความเทพแต่ในมุมมองของประชาชนกลุ่มหมวกฟางนั้นมันคือกลุ่มปีศาจชัดๆพวกเขาเห็นได้ชัดเจนเลยว่านะครับกลุ่มหมวกฟางนั้นเนี่ยมันต้องเลวแน่นอนมันต้องไม่ดีแน่นอนนะครับเช่นเป็นผู้ที่กล้าเผาธงนะครับแห่งความยุติธรรมของกองทัพเรือ กัปตันของกลุ่มนั้นบุกไปที่มารินฟอร์ดใช่ไหมไปแบบว่าต่อสู้ไปอะไรนะครับหรือว่าการกลับมาของเขานั้นสามารถทำลายนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับอย่างโดฟามิงโกได้ลามไปเกาะโฮเค้กของบิ๊กมัมนะครับที่บุกไปนะครับแล้วก็ระเบิดดังตุ้มนะครับหรือแม้กระทั่งประเทศวาโนะสามารถจัดการนะครับทางด้านของไคโดลงไปได้ ซึ่งยังไม่นับรวมนะครับสถานการณ์ในเอ็กเฮดอีกนะครับที่ในตอนนี้ก็บึ้มบั้มซัมเบสุดๆเลยนะครับโดยผู้คนก็คิดแหละครับว่าตอนนี้นะครับเวก้าพังนั้นถูกจับตัวไปแล้วก็ถูกสังหารโดยกลุ่มหมวกฟางเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเวก้าพังพูดเองในประกาศใช่ไหมครับว่าถ้าประกาศของเขานั้นประกาศให้คนทั้งโลกได้รับรู้เท่ากับว่านะครับเขานั้นนะครับก็คือได้ตายลงไปแล้ว ซึ่งไอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เราได้เห็นเลยแหละครับว่าในมุมมองของประชาชนหรือใครก็แล้วแต่จักรพรรดินะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับก็โคตรน่ากลัวทั้งนั้นล้วนแล้วแต่มีบารมีนะครับแต่นะครับเรามองในแบบว่าในฐานะผู้อ่านเนี่ยพวกเรามันก็มองได้แหละในมุมมองที่ผมบอกว่าอาจจะดูบารมีไม่เทียบเท่านะครับกับยุคเก่านะครับแต่อย่าลืมว่ามันก็แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น มันยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับหรือว่าสุดพีคที่สุดนะครับของกลุ่มโจรสลัดนะครับที่เป็นจักรพรรดิในยุคปัจจุบัน ลองนึกดูนะถ้าไอ้จักรพรรดิยุคปัจจุบันนี้ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแล้วก็ไปคว้านะครับหรือว่าไปแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชถึงตอนนั้นนะครับก็กลายเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในโลกวันพีชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง4จักรพรรดิเลยไม่ใช่แค่กลุ่มหมวกฟางเท่านั้นเพราะพวกเขานั้นไปถึงจุดสุดยอดนะครับในโลกวันพีชได้แล้ว และเป็นความน่ากลัวมีบารมีต่างๆที่มันมากมายนะครับเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะคาดคิดได้ จึงทำให้นะครับมันก็มองได้หลายมุมนะครับก็แล้วแต่ทุกคนละกันนะครับจะมองมุมไหนจะมองว่าจักรพรรดิยุคเก่านั้นดูมีบารมีน่าเกรงขามกว่ายุคใหม่อันนี้ก็มองได้นะครับหรือจะมองว่าจักรพรรดิยุคใหม่นั้นยังไม่ได้ถึงจุดสุดยอดของตนเอง จนทำให้นะครับถ้าจะมองตอนนี้ก็ดูไม่แฟร์กับพวกเขานะครับก็สามารถมองได้ หรือจะมองในมุมมองนะครับของประชาชนในเรื่องวันพีชว่าไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิยุคไหนนะครับหรือจักรพรรดิกลุ่มไหนก็มีบารมีทางนั้น มันมองได้หลายมุมนะครับจริงๆแล้วผมว่าหลายๆเรื่องราวเลยนะไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นจริงหรืออะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่แต่ละมุมมองของบุคคลเลยนะครับแต่ละคนนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์นะครับหรือสิ่งที่พบนะครับแตกต่างกันออกไป ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีความคิดที่หลากหลายแน่นอน คิดว่านะครับจักรพรรดิยุคใหม่ยุคเก่านั้นบารมีแตกต่างกันจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลย ถ้าโดยส่วนตัวผมถ้าแบบว่าตอบโดยความคิดเห็นของตนเองนะครับสำหรับผมผมก็ยอมรับว่าเทียบกันแล้วในตอนนี้จักรพรรดิยุคเก่านั้นมันดูมีบารมีมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นปูมหลังของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมนั้นก็จะไม่ตัดสินนะครับว่าจักรพรรดิยุคใหม่นั้นจะดูด้อยกว่ายุคเก่าเพียงแค่เวลามันยังไม่ถึงเท่านั้น พอถึงเวลาแล้วจริงๆนะครับในตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เป็นคลื่นยุคสมัยใหม่และเป็นสไตล์ของวันพีซยังไงก็แล้วแต่นะครับยุคใหม่นั้นมันจะต้องเหนือไปกว่ายุคเก่าแน่นอนรอวันเวลานะครับที่ถึงกำหนดเท่านั้นเอง ก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับว่าผมพยายามทำคลิปให้มันหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่มีคนพูดคุยกันจัดอันดับนะครับวิเคราะห์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนได้รับชม จะได้สนุกแล้วก็ไม่เบื่อนะครับอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ